สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนนะคะมาทำพวงมาลัย ดอกมะลิกันนะคะ วันนี้เราจะใช้ ลวดกำมะหยี่สีฟ้านะคะ4เส้น เราจะใช้ทั้งหมด5เส้นนะคะ อีกเส้นหนึ่งเป็นสีขาวนะคะ เราก็จะม้วนแบบนี้เลย โดยการใช้แกนเป็นแท่งกาวนะคะ ขนาดใหญ่ เราก็จะม้วนให้ครบ5เส้นนะคะ สีฟ้า4เส้น สีขาว1เส้น สีขาวเราจะใช้เป็น ใจสับหว่างตรงกลางนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นกาวร้อนในการต่อ ตัวกำมะหยี่ที่เราได้ม้วนนะคะ หรือทำเป็น ตัวพวงมาลัยเราจะใช้เป็นปืนกาวนะคะ เพื่อให้ พวงมาลัยของเรานี้เป็นระเบียบแล้วก็แน่น สวยงามนะคะ เราก็จะใช้การต่อโดยการใช้ปืนกาว แล้วเราก็จะนำแกนของ ลวดกำมะหยี่มาร้อยอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จัดส่งให้ สวยงาม จัดให้ตัวสีขาวนะคะ อยู่ตรงกลาง จับลวดกำมะหยี่ดึงให้แน่น แล้วก็พันให้แน่นนะคะ จัดทรงให้เป็นวงกลมเป็นระเบียบ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับพวงมาลัยที่ใช้ กาวร้อนใน